แล้วคราวนี้ก็ตามเลยทุกๆแดนที่ห้องอยู่ในห้องอยู่ตอนนั้นก็มีเอปากดำมีพวกหลังวิเตอร์มีพวกหนูฮกซุนก็
หนูฮกซุนด้วย
หนูฮกซุนอยู่ห้องตรงข้ามนะเขาย้ายมา
ครับ
ก็ขังรวมกันมีเอสคอไลน์อย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันหมดก็คือว่าแต่ละห้องมันจะมีแต่บ้านแต่บ้านแต่บ้านบางทีเขาเอารวมกันถ้าเกิดว่าใครเกมขึ้นมาให้เลือกห้องเลยเดินดูเลยดูทุกห้องเลยว่า
ครับ อ๋อให้เดินดูทุกห้องได้เลย
จะอยู่ห้องไหน เพื่อไม่ให้มีโจทย์อ่ะเพื่อไม่ให้แก้กันเพราะว่าขึ้นซอยเนี่ยมันรอแก้ข้างบนอยู่แล้ว
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ก็ไปเจออยู่กับบังก็เราเข้าไปอยู่กินกับบังเขาก็รับเข้าบ้าน
เพราะตอนนั้นบังดูแลอยู่ในแดน 4ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับอยู่ได้สักพักจนเรามาเกิดเรื่องคือว่ามีคนเอาโทรศัพท์เข้ามาคราวนี้มาจะมาบอกเราเราก็ขอยืมแล้วเราเอามาใช้เขาใช้เสร็จเราก็มาใช้วันรุ่งขึ้นเกมตรวจค้นกำลังขึ้นตึกอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกเจ้าหน้าที่จะเห็นจะรู้ไม่รู้หรอกใช่ไหมเรา safe ของเราเองกำลังเดินขึ้นไปเจ้าหน้าที่ล็อกตัวเลยปุ๊บล้วงเลย
แสดงว่าเราโดนจี้หรือโดนลายแทงอะไรหรือเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นเกมวันนั้นโดนจับขึ้นซอยก็อยากปุ้มปุ้มก็อยู่แดน4ผมก็ขึ้นซอยแดน5ได้สักพักลงจากซอยแดน5ไปแดน3ก็ไปอยู่ลงไปเจอพวกกัดโอรสเด็กมินบุรีอะไรพวกนี้ที่เขากัดอยู่รวมกันนะกับบ้านมินบุรีอะไรพวกนี้อยู่รวมกันพวกขุนอะไรพวกนี้ผมก็ลงไปใหม่ผมก็นึกว่านี่มันสวรรค์อะไรวะเนี่ย
ครับ ครับ ขนาดนั้นเลยเหรอ
perfect ทุกอย่างดีทุกอย่างแต่ไม่อยู่
มีอะไรบ้างอ่ะ
อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเล่นเราไม่เคยเจอหมดทุกอย่างยุคนั้นประชันกันแต่งตัวเนี่ย
ครับ นึกว่าแบบเป็นนายแบบเดินแฟชั่นกันเลยใช่ไหม
โอ้โห เฟอร์นิเจอร์นี่ทุกคนนี่ต้องทองทั้งนั้นแต่คราวนี้มันมีคือว่ามามีเรื่องย้ายแทงกัน
มีเหตุการณ์แทงกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทำให้เราต้องย้าย
ใช่
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก่อนหน้านั้นเกมลงมาแล้วมันเลยแดน3แล้วโดนจับขึ้นซอยแล้วย้ายแดนแล้วผมกลับมาแดน3ไม่เหมือนเดิมแล้วเพื่อนที่อยู่กับเราอะที่ตีคู่เลยแยกไปแต่ในบ้านนั้นมันยังอยู่กับเราเด็กๆบางคนมันยังอยู่กับเราแต่เพื่อนที่ว่าตีคู่กับเราไปอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ซึ่งว่าคนคนนั้นเขาย้ายมาจากแดน2ผมก็ไม่รู้อะไรแต่ผมต้องการใช้โทรศัพท์ผมบอกขอยืมหน่อยเขาไม่ให้ยืม
เราไปขอยืมหน่อยเนี่ยคือคนคนนั้นคือเพื่
บอกเขาใช้หน่อย
อนเก่าเราใช่ไหม
ใช่บอกของไอ้คนที่แดน2
ให้ไม่ได้ขอให้คนที่ย้ายมาจากแดน2
ใช่ก็ส่งโทรศัพท์ขึ้นไปบอกไม่เป็นไรแต่จำไว้อย่าพลาดแล้วกันถ้าเกิดมีอะไรคาใจก็คือว่าเราลั่นไปแล้วเราไม่เคยลั่นเราไม่เคยตะโกนเราผมคือว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่วันนั้นคือว่าลั่นเลยนั่งตึกเลยตอนคืนไม่เป็นไรอย่าพลาดแล้วกัน ถ้ามีอะไรคาใจเนี่ยเช้าไปถังเจอกูเลยถ้าเกิดกูถอยสักก้าวด่ากูลูกกะหรี่เลย
เราตะโกนไปแบบนี้เลยนะแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่เราหมายถึงก็คือว่าได้หมดประมาณนี้
ครับผม ไม่เอ่ยชื่อ ได้หมดแต่รู้มันรู้อยู่แล้วเด็กในบ้านเราอะมันอยู่กับเรามันรู้นิสัยเราดีว่าเราไม่เคยลั่นไม่เคยตะโกนอย่างนี้เช้ามากำลังเดินลงจากตึกเปิดขังห้องแต่ละห้องเด็กในบ้านเอาเหล็กมาเหน็บไว้ข้างหลังเราพี่เก็บไว้เดินลงไปลงหน้าตึกไป
ครับ อืม
เราไม่คิดอะไรไงเพราะเราไปไหนมาไหนเราไม่เคยพกเหล็กใครจะฝนเหล็กรับเหล็กจะคือว่าผมเตือนจะบอกว่าเอ้ยเก็บเลยไม่ต้องเอามารับทำอะไรกันเพราะอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องแต่ไม่ค่อยมีอะไรเพราะเราไม่เคยไปเกเรใครเขาแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครมาเกเรครับในบ้านแถวบ้านเรา
อืม อืม
กำลังเดินลงตึกมาเดินเรียบเป็นโรงเลี้ยง
อืม
เป็นตึกยาวโรงเลี้ยงเพื่อนไอ้คนเนี้ย
อ่า ไอ้เพื่อนที่เคยสนิทเราเนี่ย
ไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่ว่าเป็นเจ้า
อ๋อที่ย้ายจากแดนสองเนี่ยนะ
ยายมาจากสองเนี่ย
เราเห็นแล้ว
เราเห็นแล้ว
ว่ามันยืนอยู่ตรงนั้น
ตรงโรงเลี้ยงเอาเปิดหน้าต่างปิดหน้าไว้สักพักเขาคงเพราะมันเห็นเราเดินลงมาแล้วก็ปิดหน้าต่างก็คลายผ้าออกมาเลย
อืม
เหล็กยาวขนาดนี้
โอ้โหคือผ้ากำม้าออกนี่คือเหล็กยาวมาก
ใช่ครับคราวนี้ผมก็เห็นนี่อ้าวคลายออกมาได้แล้วก็จับของเราชักขึ้นมาเลยมีอยู่แค่มีอยู่แค่นี้
อืม เพราะเรา โอ้ยพักมามีอยู่แค่นี้แต่ของเขาแค่นี้
ผมก็
เอาสูสีเอา
จริง เราก็เดินเข้าหาเลยเราเดินเข้าหาเราไม่สนใจเลยเขาเดินเข้ามาเขาแทงเขามาก่อนเลยแทงเข้ามาผมปัดปุ๊บผมก็แทงกลับไปเข้าตรงหัวไหล่เขา
ครับ เข้าที่หัวไหล่เขา
เหล็กหลุดมือหล่นเลย
เหล็กเขาหลุดมือด้วย
ครับผม แล้วตะโกนบอกว่าเม้งกูยอมแพ้มึงแล้ว
พอเหล็กหลุดปุ๊บตะโกนคำนี้เลย
ใช่
กูยอมแล้ว
กูยอมแล้วแล้วผมก็ไล่แทงเขาอีกกักกดให้อยู่เลยเพราะอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมกักกดให้อยู่เลยแล้วมีคนมาเข้ามาห้ามคนเข้ามาห้ามนี่คือว่าเป็นคนที่ว่าอีกบ้านหนึ่งเป็นคนโตตั้มกึ่งเกรงใจแล้วก็ดี
ผู้ใหญ่ที่เรานับถือ
เป็นผู้ใหญ่บอกเม้งเม้งพอแล้วเม้งพอแล้วเข้ามาห้ามเราแล้วก็หยุดเดินไปตรงหน้าร้านค้าอันนั้นก็ไปผบไปหน้าฝ่ายควบคุมแล้วเรามาดูหน้าอกเราเราถอดเสื้อดู
ไอ้ที่เขาแทงมาแล้วเราปัดเนี่ยนะ
ที่ปัดเนี่ยรอยลากยาวมาตรงนี้จากหน้านี่หัวใจนะลากยาวมาถึงท้องเลย
ปลายเหล็กมันโดนเนื้อเราทำให้รอยยาวเลยแต่ถ้าเราปัดไม่ทันปลายเหล็กนั้นคือเข้าที่หัวใจ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
ชั่วโมงนั้นก็คือว่าเราก็ไม่สนเพราะเราไม่เคยกลัวอยู่แล้วจะมาแบบไหนก็แล้วแต่
ชั่วโมงนั้นคือรอบเรามามาก
และอีกอย่างว่าเราเป็นคนที่ว่าอยู่แบบนี้แล้วยิ่งมาเจอเพื่อนเจอแบบนี้มาเพื่อนที่ว่าถือคู่เราหมดอะคนตัวคนเดียวดิในเด็กในบ้านไม่เกี่ยวนะ
ครับ
ในบ้านจะอยู่ส่วนในบ้านแต่ว่าเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันมันไม่สมควรที่มันจะแยกไปแล้วว่าไปอยู่เขาทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าผมเข้าใจหลังจากนั้นมาก็ขึ้นซอย
ก็โดนจับขึ้นซอยไป
แดนห้า
สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการ หากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณ ทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วขึ้นไปอยู่ได้สักพักหนึ่งเป็นตะแกรงนะเขาเริ่มมาติดตะแกรง
ครับตอนอยู่บนซอยเนี่ยนะ
ตอนซอยทำลูกหนูยิงกันไปยิงกันมาไปเอามาม่าตอนคืนหิวไงไปขอมาม่าฝั่งนู้นคนนี้เขาเหลือเชื่อนะทำได้ทุกอย่างเก่งเนี่ย ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่ายิงไง
อืม
เด็กคนเก่าๆมันอยู่ก็ยิงให้ดูอ๋อทำแบบนี้นะยิงจากห้องนี้ถามว่าเป็นซอยเป็น50ห้องตรงกลางเป็นเวิ้งว่าง
อืม เวิร์งว่างอืม
เป็นตะแกรง ยิงจากนี่ไปนู่นให้ห้องนู้นยิงให้นี่เด้งไปนู่นเด้งไปนู่น
คือเป็นตัวยูเลยนะคือเพื่อให้ไปถึงฝั่งนู้นเลยนะถูกไหม
เพื่อจะไปถึงปากต้นห้องต้นตรงประตูว่าจะผ่านได้กี่ห้อง10
เออ
กว่าห้องเพื่อไปเอามาหรือว่าเพื่อไปเอาของอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อืม
คนข้างในสุดยอดอยู่ได้ไม่นานมีอยู่คืนมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันเกิดของเราเราก็ไม่คิดว่าตอนหัวค่ำเพื่อนบางคนมันรู้แล้วอย่างเอปากดำ
ครับ ก็เสียชีวิตไปแล้วนะไอ้บักดำ
ครับผมแล้วก็มีเก่งลายพรางด้วยมีอะไรด้วย
อ๋อเก่งในพางอยู่ด้วยตอนนั้น
อยู่ด้วยครับเก่งลายพรางพวกพาบอยพาราดอนต่ายช้างน้อยพวกนี้อยู่ไปอยู่มาคือวันนั้นคือว่าเราไม่คิดว่าเพื่อนมันจะร้อง Happy Birthday ให้ตอนกลางคืนโอ้โหเท่านั้นแหละเที่ยงคืน
อืม
ลั่นตึกเลยทั้งหมดเลยทั้งซอยร้อง Birthday ให้เรา
โอ้โห ต้องบอกว่าทีวีปิดเนี่ย
ต้องเงียบหมดแล้วต้องเงียบหมดแล้ว
คือตั้งแต่กี่ทุ่ม
3 ทุ่ม
3 ทุ่มคือตึกอื่นก็ต้องเงียบหมดแล้วคือต้องนอนได้แล้วนักโทษแต่อยู่ดีมีเซอร์ไพรส์
เงียบหมดแล้ว นอนได้แล้ว โอ้โห
เที่ยงคืนปุ๊บ
Happy birthday to you
อือหือ
Happy ร้องมาลั่นตึกอย่างนั้นทุกห้องอ่ะมันลั่นเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วร้องกันทุกห้องด้วย
แล้วขอบคุณมากเพื่อนทุกคนฮะ
ดีใจอยู่ใช่ไหมคือดีใจปลื้มปลื้มโอ้โหแบบว่า
ดีใจอยู่ยังดีใจอยู่เพิ่มเพื่อนนั้นต้อง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เราเช้ามายังไม่ตี 5นั้นแหละแก๊ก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 ตอนชี้ขึ้นมาเลย
โอ้โห มา Happy Birthday ป่ะ
Birthday ดิเซอร์ไพรส์ไอ้วันเกิดเองเหรอตั้มทางพี่นั่งกอดเขาไอ้กอดอกไปบึ้มบึ้มบึ้ม
อืม อืม โอ้โห อันนี้คือของขวัญเหรอ
ของขวัญ
ก็คือเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตีเราเลยตอนตี
เอาบุหรี่
5เนี่ยนะจากสาเหตุก็คือเจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิด
เพลงเมื่อคืนที่เขาร้องให้คือมาเล่นเจ้าของวันเกิดก่อน
ครับผม
โอ้โห
ตรงนั้นมันติดกับฝ่ายควบคุมกลางผู้ใหญ่อยู่ ผู้ใหญ่เข้าเวรนอน
ซึ่งเสียงที่ตะโกนร้อง Happy Birthday เมื่อคืนน่ะผู้ใหญ่เขารับรู้หมดได้ยินหมดก็เลยต้องโดนมาตามเรื่องแบบนี้
รับรู้เลย มาตอนที่ขึ้นมาแล้วใครเข้าเวรผัดนั้นก็ต้องมาตามเรื่องเราซ้ายๆหน่อยเรียบร้อยอีก
ไม่จบเลยเหรอ
ยัง
อืม
เป็นเรื่องนี่พี่สันติตอนนั้นเจ้าหน้าที่
โอ้
พี่สันติตุ้มจ้อย
ยพี่สันติตุ้มจ้อยเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โหมือปราบนะครับ
ใครเคยเห็นเนี่ยต้องลงให้เขา
แล้วซึ่งวันนั้นคือตอนนั้นเขาประจำแดนอยู่แดน 3
อยู่คุมซอยอยู่คุมซอยแดน 5อยู่เปิดขายทุกห้องเลยโดนกันทุกห้องเลย
เขาตีกันทุกคนเลยนะทุกห้อง
ทุกคนครับเปิดทุกห้องเลยออกมาซอยทุกห้อง
เขาใช้อะไรตีอ่ะ
การมายม
หมอผีเข้าสิงด้วย
โอ้โหแสบๆเป็นคันของผมมันจะกระที่
ก็คือตีทุกคน
แต่ว่าถอดกางเกงเนี่ยนอนลงไปเลยเรียงตัวเรียงคิวมาเลยทุกห้องเลย
ไล่ตามห้องมาทีเรื่อย
ไล่ตามห้องมาเลย
ทุกคน
จนมาถึงห้องเรามาเจ้าของวันเกิดมาตั้มเม้งเจ้าของวันเกิดจะตีเราผมก็รักเขาเขามีทั้งพระเดชพระคุณไม่ว่าใครแล้วแต่ต้องลงให้เขาหมดตำรวจไขควงทั้งหลายเกขึ้นมาเขารักลูกน้องด้วยเขาเอาอะพวกเก
เขาเอาอยู่เลยนะพวกเก๋ๆใช่ไหม
เอาอยู่เลยคนนี้ไม่ได้เลยตอนแรกๆเราก็กลัวเราก็ไม่ได้อะไรเขาบ้างแต่ไปอยู่ไปอยู่มาอยู่บนซอยขออะไรพี่เขาตามเรื่องให้ติดเรื่องให้ตลอดเขาเป็นคนที่ว่าเป็นผู้ใหญ่อะดูแลเกเรทั้งหลาย
แต่ก็คือรักก็ส่วนรัก
ครับผม
น้องก็ส่วนน้องถ้าผิดมาก็ต้องตีเขาก็ทำตามหน้าที่ทุกคนรู้กันหมด
ใช่ ใช่ ใช่ครับ รู้กันหมดบางทีเราก็ดื้ออยู่ไปมาลงจากซอยเวียนแดนนะคราวนี้แดนหนึ่ง
คือลงจากซอยแดน5
ไปแดนหนึ่ง
ใช่ไหมแล้วก็จำแนกโดนจับไปลงแดน 1
แดนหนึ่ง ซึ่งไปเจอมันโจทย์เราทำนี้ความระแวงเราก็เกิดขึ้น
คือโจทย์เราคือคนนั้นคือใคร
คนที่เราแทง
อ๋อ คือคนที่เราไฟแทงกันวันนั้นถูกไหมฮะเขาย้ายไปก่อนไง
ครับผม ใช่ในบ้านเราก็อยู่แต่ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นมันช่วยกันไม่ทันหรอกแต่เราไม่เคยไปหวังเรื่องในบ้านเราอยู่เพราะเราไม่เคยสนโลกอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพวกเยอะก็คือว่ากูลงไปแดนคนเดียวเนี่ยหรือจะบนซอยหรือจะที่ไหนก็ได้ไปได้หมดชั่วโมงนั้นนะเราก็ลงไปเขาอยู่ของเขาเราก็ลงไปเหมือนคนธรรมดา
อืม
ธรรมดาเขาจะขังไงแต่ตอนนั้นเราไปเขาให้ลงแดนเราก็เดินอยู่เดินไปเดินมาอยู่ข้างล่างแหละอยู่ได้จนครบเดือน
ก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือได้มาเคลียร์กันเลยนะต่างคนต่างอยู่ไป
ไม่มีการพูดคุยอะไร ต่างคนต่างอยู่ถ้าเกิดแต่เราไม่เผลอนะ
ก็อยู่กันเราแบบระวังหน้าระวังหลังอยู่อย่างเงี้ย
ก็เด็กเดินในบ้านพอเราตัดผมเนี่ยก็คือว่าต้องยืนเฝ้าให้เรา
อืม
มันต้องคอยยืนดูเลยให้เราคนตรงคนหนวดแล้วผ้าปิดตาหรือว่าอะไรนี้ปิดหน้าเช็ดผ้าเย็นด้วยผ้าเย็นเราก็ต้องระแวงบางทีอะไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดต้องเปิดไว้
อืม
ชั่วโมงนั้นเราก็ต้องระวังตัวเราเราก็ไม่สนใจอะไรเราก็ย้ายแดนเวียนไปแดนกลับไปแดน
คือเราเนี่ยถูกทางเรือนจำเนี่ยคือไม่ให้อยู่แดนไหนเป็นแบบประจำคือให้ถึงระยะเวลาคือเวียน
ครับผม
ก็คือเปลี่ยนแดนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ใช่
แดนหนึ่งเราอยู่ระยะเวลาได้ประมาณกี่วัน
เดือนหนึ่ง
อ๋อ1 เดือนแดนละ1 เดือน
แดนละเดือน
พอครบ1 เดือนก็คือต้อง
ไปดิ
เวียนแดนไปแดนอื่น
แดนอื่นต่อ
เพื่ออะไรเพราะอะไร
ไม่อยากให้เราอยู่ปักหลักได้เรื่อง
เดี๋ยวจะแบบสร้างอิทธิพลใช่ไหมฮะควบคุมยาก
ใช่ จะเป็นอย่างนั้นใช่ครับผม
ก็เลยให้เวียนอย่างเงี้ยจะไม่ให้เรามีความลงตัวอยู่ในตัวเลยใช่ไหมฮะทีนี้แดนหนึ่งไปแดนไหนอีกก็คือแดนนี้ไม่มีปัญหาแล้วไปแดนสาม
เวียนอย่างนี้ไป ใช่ครับ ไปแดนสาม ไปแดนสามแดนเดิม
ครับ
ก็อยู่บนซอยครบเดือนก็ย้ายไปต่อ
ก็อยู่บนซอยทีนี้ก็ย้ายไปอีก
ไปแดนสี่
ย้ายไปแดนสี่
อยู่บนซอยเขายังไม่ลงสี่แล้วก็ไปห้า
ก็ไม่มีอะไรก็ไปห้าอีกก็คืออยู่แต่บนซอยใช่ไหมฮะ
ครับผมไปห้าเสร็จแล้วก็ไปหนึ่ง
วนอยู่อย่างเงี้ย
รอบแรกนะ รอบแรกไปเริ่มที่หนึ่งใหม่ก็หนึ่งแล้วก็มาสาม
อืม ครับแล้วแดนที่หายไปคือไปหนึ่งไปสามไปสี่
ไปห้าไปหก
ไปห้าไปหกหกไปไหม
หกไปแต่เจ็ดกับสองเขาไม่ให้เข้า
อ๋อหกไป เพราะอะไร7 กับ 2ไม่เข้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ย้ายเนี่ยย้ายจนรอบใหม่แล้วกลับมาที่หนึ่งใหม่แล้ว
กลับมาที่หนึ่งใหม่เริ่มใหม่แล้วคราวนี้ขึ้นรอบสองแล้วไปแดนสามไปแดนสามคราวนี้เราอยู่ในซอยอีกแล้วคราวนี้ถึงวันเยี่ยมญาติเราก็เดินออกมาเยี่ยมญาติแต่ขากลับเราเจอมีเรื่องเกิดขึ้น
อืม ก็คือมีเหตุเกิดขึ้น
เหตุเกิดขึ้นคือว่าอาจารย์เคหัวแตกมาเลยคุมหัวออกมาใส่คุมกลางผมก็ขึ้นอีกคราวนี้แถวบ้านไม่ได้ถามอาจารย์โดนอะไรแต่บอกโจดโดนตีมายังไม่ทราบรายละเอียดมากเท่าไหร่คนของเราโดน
อืม ครับ
รู้เป็นแค่นั้นเพราะว่ามันเป็นการระยะห่างเขาอยู่ตรงบนข้างบนก็คือว่า เรารู้แล้วว่าโดนเขาเรียกผมก็เข้าแดนก่อนผมก็ตาถามให้ผู้ช่วยไปถามเรื่องตามเรื่องเลยว่าโดนอะไรโดนอะไรมีอะไรมีอะไรอ๋อมีแผลนี้แผลนี้แผลนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเป็นใจคิดแล้วบิดไปชั่วโมงนั้นเลยลูกพี่เราอยู่บนซอยช่วยดูแลเรารอถึงเวลาเดี๋ยวเวียนแดนไปเมื่อไหร่
ครับ อืม
เวียนวนเจอนั่นอยู่แล้วแต่วันที่ขังอยู่บนซอยวันนั้นโจทย์จานเข้มาโจทย์จานเข้ย้ายมาเจ้าที่ก็ขึ้นมาถามเราว่ามันเอามันเข้าห้องนี้ห้องนี้ได้ไหมบอกเข้ามามีเรื่องแน่พี่เข้ามามีเรื่องแน่เขาไม่เอาเข้าเขาไปขังอีกห้องตรงข้ามเราพูดมีอะไรเราพูดกับเขาตรงๆเลยผมไม่ยอมอยู่แล้วก็ไปขังห้องตรงข้ามเสร็จปุ๊บก็ไม่เป็นไรยังไม่เจอเราก็อยู่ได้จนลงแดนแล้วมีใบสั่งมาแล้วมีคนนึงคนที่ว่าย้ายจากมาแดนหกอะเพื่อเราแถวบ้านเราสั่งมาตาม ให้ตามเงินให้หน่อยผมก็ตามเรื่องรอมันลงมาวันลงมาจากซอยเขาเดินลงมาปุ๊บผมก็เรียกเลยจอดเลยหน้าโรงเรียนตบไป2 ทีแต่ก่อนหน้านี้ที่เขาย้ายมาอยู่บนซอยผมอยู่ข้างล่างผมเขียนจดหมายนั้นบอกไม่ต้องอะไรมากซื้อบุหรี่มาให้ 5,000
ก่อนหน้านี้ที่เราเขียนจดหมายขึ้นไปบอกเขานะว่าเงินที่ติดอ่ะ
ครับผม ซื้อบุหรี่มา 5,000 แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเสร็จปุ๊บเราก็ส่งมาให้เราเรารู้ว่าอยู่กับใครถึงเป็นแบบนี้ส่งมาให้เราคัตตันแถวเดียว
ครับ ส่งมาให้เราแค่คอตตอนเดียวแต่เราต้องการเอาบุหรี่มาให้
แถวเดียวแถวเดียว
5,000 มันต้องเป็นประมาณกี่คอตตอน
4,500 10 แถว
10 แถว
10 แถว 4,500 4,800 มัน450 แถวนึงเราแค่นั้นนะ
แต่ได้มาแค่แถวเดียวจากที่เราเขียนขึ้นไปว่าจะเอา
แถวเดียว
5,000
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เป็นไรส่งมาแถวเดียวถึงว่าลงมาดีไอ้คนที่ย้ายมาผมก็ตบแบบมองข้ามใช่ไหมมองไม่มีอะไรเหรอมองโบใช่ไหมเราไม่อยากไปใช้อะไรมากมายเพื่อเราสั่งมาจริงให้มาตามเงินแต่เราก็เข้าใจว่ามันเพิ่งอยู่ข้างบนอะไรมันทำอะไรยังไม่ได้แต่ว่าที่เราสั่งคือว่าตามที่ว่าตามเมนูตามสเต็ปคือว่าตามหน้าเสือเราเอามาเราก็เอามาให้พวกในบ้านพวก
อืม
ให้จัดนู่นนี่นั่นปุ๊บตกตอนบ่ายเรียกผมกับประทีปเอ็มสวัสดิ์เสียไปแล้ว
อืม อ
คู่คดีผมืเรียกมาขึ้นไปตีออกเดินออกท้ายทีขึ้นตึกนอนนะธรรมดาต้องออกประตูหน้าแดนใช่ไหมเดินไปท้ายที
ม
VIP ไปตีตวนถามว่าพี่ผมโดนเรื่องอะไรถามเจ้าหน้าที่ที่มึงตบอะเด็กผอ
โอ้โห
พี่จะขังผมเท่าไหร่เดือนเดียวพอพี่เขาก็ว่าเราลองผมไปแดนเราให้เกรงใจเขาว่าอ่ะขังก็ขังถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเขาไม่ขังหรอกเป็นเด็กแล้วไม่ใช่ผอ
แล้วเราไปโดนตอไงเป็นเด็กผอ.
โดนต่อ ทำไปเราไม่สนไงไม่ได้สืบเลยที่มาที่ไปใครเพราะเราใจร้อนด้วยมีเรื่องอะไรสะกิดใจไม่ได้ติดเลยแล้วคราวนี้ว่าจะขังใส่ตัวเสร็จที่ไม่ขังซอยมันอยู่ห้องตรงข้าม
ครับ โจทย์ที่เราตบไปเนี่ยนะอยู่ห้องตรงข้าม
ไม่ใช่โจทย์ที่ว่าตีอาจารย์เทอยู่ห้องตรงข้าม
อ๋อคือโจทย์อาจารย์แค่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ลงซอยมาคราวนี้เขาลงก่อนเราลงมาวันแรกเช้าวันรุ่งขึ้นตอนเดินลงจากตึกตอนลงจากตึกเท่านั้นแหละเราก็เดินผ่านเขา
กลุ่มโจทย์เราเนี่ยนะ
กลุ่มโจทย์เราโจทย์ที่ว่าอาจารย์เทเนี่ยนั่งกินกับแฟนโยผมไม่คิดอะไรผมใส่ตัวเนี่ยสองคนกับประทีปเพื่อนผมพูดดีเดินไปเรียบไปทางแล้วเลี้ยวไปทางหมวดเพื่อจะไปใช้แดนไปกลางสนามไปกินข้าวไปกินไข่ลวกอะไรพวกนี้ไปที่บ้านละตอนเวลาที่เดินเรียบทางหมวดผมใส่ตัวผมไม่รู้ว่าอะไรมาข้างหลังเหมือนมาแทงผมข้างหลังอ่ะผมก็กิ้ง
อืม อืม อ๋อเหมือนมันมีแรงมาปะทะเราใช่ไหมกระทบเราถึงขนาดว่าหนักถึงขนาดว่าเราต้องกิ้งเลยเหรอแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไร
แล้วก็กิ้งเลย คืออะไรตอนนั้นยังไม่รู้ไง
อืม
ผมก็กิ้งเสร็จปุ๊บผมหันไปเจอได้จังหวะได้ทีผมก็รีบลุกผมก็สาวนั้นเสร็จแต่ว่าประทีปอ่ะเพื่อนผมอ่ะเลี้ยวขวาไปก่อนแล้วเลี้ยวขวาไปพวกนี้ก็แห่ไปเล่นประทีปเป็นการ
อืม เท่ากับว่าเป็นสองฝั่งแล้ว
สองกลุ่มแล้วสองกลุ่มแล้ว
สองกลุ่มแล้วคืออีกกลุ่มหนึ่งไปหาประทีปคู่ดีเรา
ครับผมกลุ่มนึงอีก
อีกกลุ่มหนึ่งอยู่กับเรา
ครับผมสาวตรงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แต่คือว่าเรามือเปล่า
แล้วมือเปล่าแล้วใส่ตัวด้วย
แล้วฝั่งเขาคือมือเปล่าไหม
เหล็ก
อ๋อมีอาวุธด้วยอืม
มีอาวุธด้วยคราวนี้ผู้ช่วยเหลือมาห้ามผมก็รออยู่หมวดควบคุมประทีปขึ้นมากุมหัวมาเลยเลือดอาบมาเลย
โอ้โหคือเต็มหัวมาเลยอืม
เราเห็นเพื่อนโอ้โห ขึ้นเลยคราวนี้ใหญ่โตเลย
อืม
แล้วคราวนี้ไอ้คนที่ตีอ่ะก็คือโจทย์จานเช่เป็นคนตีโดนล็อกกุญแจมือขึ้นมาเจ้าหน้าที่เดินนำขึ้นมาผมก็ไม่ฟังแล้วประทีปก็จะเอากุญแจเข้าไปแทงแต่ว่าผู้ช่วยเหลือดันออกไป
อืม ผู้ช่วยเหลือห้ามไว้
ทั้งกลุ่ม 4-5 คนอะลุมประทีปคนเดียวตอนนี้คราวนี้เหลือผมผู้ช่วยเหลือไม่กี่คนแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็โจทย์
อืม ครับ เจ้าที่มีทั้งหมดกี่คนตอนนั้นมีคนเดียว
คนเดียว แล้วผมมองไปเห็นกุญแจมือได้ผมจับกุญแจมือนั่นแหละต่อยเลยหัวทะลุบานเจ็บเลย
โอ้โห ความต่อยความแรงนี่คือว่าโดนไปนี่คือหัวนี่โดนบานเกล็ดทะลุไปเลยเหรอ
เพราะ เขาหงายไปอ่ะทะลุกันเจ็บเลยอ่ะ
เออ คือบานเกล็ดก็คือแตก
แตกกระจายเลย
กระจายเลย
ผมว่าไม่สนใจแล้วผมก็ต่อยก็ตรงกระจกผมไม่ยิงห้ามผมไม่สนแล้วก็ตรงกระจกข้างนอกก็ตีมาผมก็ตีเล่นให้เละเลยกะจะเอาคืนให้ได้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแยกเราแต่ไอ้นั่นก็คือว่าอยู่ตรงพักๆอยู่นั้น
อืมก็คือว่าอยู่ตรงบานเกล็ดเลย
ก็โดนลมวิ่งก็คือว่าคอยหลบเราอะอยู่นั้นอะอยู่หลังเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามห้ามเราให้ผมว่าประทีปเข้าห้องน้ำไปอยู่ในห้องน้ำก่อนไปอยู่ในห้องน้ำเสร็จปุ๊บคือว่าไม่ให้มันเกิดเหตุอีกนะระงับเหตุอะ
อืม ครับ อืม ระงับเหตุ
เราก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำเลือดเพื่อนผมไหลเลือดประทีปไหลเยอะ
อืม จากการที่โดนอะไรมา
เหล็กแท่ง
อ๋อเหล็กแท่งทุบเข้าที่หัว
ครับผม
แล้วมันแตกใช่ไหม
แตกยาว
อือหือ
40 กว่าเข็มหลังจากนั้นตรงที่ว่าออกมาจากห้องน้ำตอนนั้นเจ้าหน้าที่มาเต็มแล้วเข้ามาอยู่ในแดนเต็มเลย
อืมจากที่มีคนเดียวนะตอนนี้คือมากันเต็มแล้วมาระงับเหตุแล้ว
ผมก็เดิน เพียบเลย ระงับเหตุเลย
พอรู้ว่าเกิดเหตุในหมวดควบคุม
ก็ไล่ผู้ต้องขังเข้าโรงเลี้ยงหมดเลยช่วงนั้น
ใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือว่า
เข้าโรงเลี้ยงไปก่อนเลยก็ผมก็เดินออกมาจากกับประทีปสองคนออกไปฝ่ายผู้คุมกลางไปโดนอีกทั้งที่ว่าเราไม่ได้ตัวต้นเรื่อง
อืม แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือในหมวดควบคุมนะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าเราไม่ได้ตัวเรื่องมันคนต้นเรื่อง
อืม
ชั่วโมงนั้นเราคิดอย่างนี้ถ้าเกิดมึงไม่ทำกูเราก็ไม่ไปทำอะไรตรงนั้น
อืมเพราะว่ามึงมาเปิดกูก่อน
ถูกไหม ใช่
อ่า
เราไม่คิดมากไปก็คือว่าไปฝ่ายควบคุมกลางไปโดนอีกแต่เขาไม่โดนนะ
ก็เขาอยู่กับผอก็บอกแล้วว่าเขาเด็กผอเขาก็บอกตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ไม่เป็นไรผมก็ไม่เป็นไรแต่เจ้าหน้าที่ว่าควบคุมกลางเหมือนลูกพี่เราอยู่ตรงนั้นไอ้ที่ผมนอนอะไรตีเราเสร็จแล้วก็ไล่เราแต่เจ้าหน้าที่บางคนก็คือว่าเข้ากับเขาเป็นฝั่งเขาเราเข้าใจเราไม่ว่าเจ้าหน้าที่ดีไม่ดี
ครับ อืม
แต่ตรงนี้นี่ที่เราผมพูดก็คือว่าเป็นตามเนื้อเรื่องที่เราเจอที่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่คนนี้จะไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงแต่ตรงนั้นอ่ะเขาก็ดีแต่ว่าเราไม่ผิดเราไม่เป็นคนเปิดเรื่องเราไม่เคยเริ่มเรื่องข้างในก็คือว่าถ้าใครเริ่มเรื่องใครเปิดแผลแหละเป็นคนผิดไป
ก็คือว่าจะโดนทำโทษก่อนถูกไหมฮะแต่นี้
ถูกไหม แต่เราไม่เป็นคนเปิดแผลเราไม่มาตีเราก็ไม่เป็นไรก็ขึ้นซอยใส่ตัวเราคนอื่นเขาแค่9
อืม
ข้อเรายาวโห
ตัวยาวๆเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ทางขาผมเนี่ยตุนเลยแต่รอบนี้ก็คือว่าเราขึ้นไปเราไม่ต้องไปโดนเก็บค่าน้ำค่าไฟเพราะ
เพราะอะไรแล้วพี่สติก็ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ไอพี่พิมพ์ไม่อยู่แล้วตอนนั้น
ครับ
พี่วิรัตมาแทน
อืม
แล้วก็ไปเจอพี่รูปหล่อเขาเวนทุกคนกลัวคนนี้มากนักมวยด้วย
อ๋อเป็นนักมวยด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย
ผมเขาสอนพวกนักโทษด้วยคอยฝึกมวยด้วยไง
ที่กลัวมากนี่คือว่าถ้าเขาทำโทษมานี่คือ
ก็เตะเบิ้ลแข้งเดียวอะ
โอ้ยก็คือนักมวยอะนะตามภาษานักมวยถูกไหมการลงโทษก็ต้องแบบนักมวยใช่ไหม
นักมวยโอ้โห ครับผม
อืม
พูดง่ายๆเราโดนมาแล้วเรารู้ว่าแข้งหนักแค่ไหน
ครับ
โอ้ เพราะแล้วเขาถามเลยมาถามว่าอ้าวไปโดนอะไรมาอ๋อพี่มีเรื่องที่ไหนข้างบนเลยก็ไปดูห้องพอซอยมันอยู่รวมมันมั่วซั่วหมดบ้านใครบ้านใครมันก็ไม่ถูกกันเขาต้องเผื่อไปเจอจดเจ็บจดข้างในห้องอีกแทงกันข้างในห้องตายก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่เขาอีกก็ต้องไปดูห้องเดินขึ้นไปอยู่ห้องเอปากดำ
อ๋ออยู่ห้องเดียวกับเอปากดำ
เอปากดำบอกให้เข้าห้องนั้นอยู่กันสักพักเพื่อนก็ถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วคราวนี้มีตัว
มีโทรศัพท์
ขึ้นไปข้างบนก็คุยกันสาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรยังไงเราก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เหตุการณ์ที่เราทำให้เราขึ้นซอยเนี่ยนะอืม
แล้วคราวนี้ก็ตามเลยทุกๆแดนที่ห้องอยู่ในห้องอยู่ตอนนั้นก็มีเอปากดำมีพวกหลังวิเตอร์มีพวกหนูฮกซุนก็
หนูฮกซุนด้วย
หนูฮกซุนอยู่ห้องตรงข้ามแล้วเขาย้ายมา
ครับ
ก็ขังรวมกันมีเอสคอไลน์อย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันหมดก็คือว่าแต่ละห้องมันจะมีแต่บ้านแต่บ้านแต่บ้านบางทีเขาก็รวมกันถ้าเกิดว่าใครเกมขึ้นมาให้เลือกห้องเลยเดินดูเลยดูทุกห้องเลยว่า
อืม ครับ อ๋อให้เดินดูทุกห้องได้เลย
จะอยู่ห้องไหน
อืม
เพื่อไม่ให้มีโจทย์อ่ะเพื่อไม่ให้แก้กันเพราะว่าขึ้นซอยเนี่ยมันรอแก้ข้างบนอยู่แล้ว
ครับ ห้องไหนที่เข้าไปแล้วไม่มีปัญหา
ใช่
เลือกดูเลย
จะเป็นแบบนั้น
ครับ
หลังจากนั้นที่ว่าเข้าห้องไปปุ๊บไปเครื่องก็คุยปรึกษาประชุมกันแล้วคราวนี้จะตามรอจังหวะแก้แต่แดนในบ้านเรามีอยู่แล้วแดน4จะไปแล้ว1 ราย
แดนสี่โดนไปแล้วหนึ่งรายในบ้านตามเก็บให้เรา
เอาแล้วไปที่ว่าโจทย์ต้องย้ายด่วนโจทย์จันเทต้องย้ายด่วนเพราะลงไม่ได้ไปอยู่แดน6แดนอื่นไม่รับแล้ว
ก็ให้ไปพักที่แดนหก
ลองผมไปแดนเขาเคยอยู่แดน3เจอผมมาเขาบอกคำเดียวมีเรื่องกับผมเขารู้เพราะอยู่ไม่ได้แน่นอนเขาบอกเอาย้ายด่วนย้ายไปบางขวาง
ย้ายไปบางขวาง
ถึงอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ทำงานทำอะไรเงี้ยแล้วก็มีชุดตามกงตามเก็บเงินอยู่ข้างนอกอยู่แล้วอยู่ข้างบนซอยเป็นสบายก็ซื้อของมาญาติเยี่ยมมาผมก็ซื้อมาจากทุกซอยอาบน้ำแอปเปิ้ล
ครับ อาบน้ำแอปเปิลคือ
เยี่ยมญาติผมจะซื้อแอปเปิ้ลซื้อของเนี่ยทีหมื่น 50,000เผื่อเพื่อนด้วยแล้วจะสั่งแอปพี่สาวเนี่ยหรือว่าซื้อแอปเปิ้ลมา
แอปเปิลผลไม้เนี่ยนะ
ผลไม้แหละ50 100 ลูกจะซื้อมาเลย
แบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
คือเหมาห้องเยี่ยมมาเลยนะน่ะ
มาม่า5 ลัง 10 ลังบุหรี่ซื้อมาเพราะเราไม่กินคนเดียวแจกห้องอื่นด้วยให้พวกด้วยคำว่าอาบน้ำแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลลงไปแช่ในอ่างอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำโออิชิที่ซื้อมาเป็นขวดโยนลงอ่างหมดทุกอย่างอยู่ในอ่าง
เออ เพื่ออะไร
ให้มันเย็น พอเราอาบน้ำมันก็คือแอปเปิ้ลก็ลอยอยู่เงี้ยตักอาบ
โอ้โห
นั่นแหละอาบน้ำแอปเปิ้ลนี่มา
ที่มาที่ไปของอาบน้ำแอปเปิ้ล
หอมมามันหอม
พออาบเสร็จปุ๊บก็เอามากินได้ด้วย
มะม่วงโยนลงอ่างหมด
เหมือนตู้เย็นแบบว่าดีๆนี่เองอ่ะ
มะม่วงมัน ใช่เพราะในอ่าง
แล้วมันเย็นจริงไหม
จริงในอ่างเนี่ยความลึกอะมันถึงหน้าอกเรามะม่วงจมไปต้องดำน้ำเอาหัวลงไปดำหยิบขึ้นมากิน
เฮ้ยมันลึกมากเลยนะ
ลึกมาก เราอยู่ข้างบนเราก็ทำงานตามเก็บเงินจนพวกนี้มาแล้วมีชุดเก็บของเรา
สมมุติว่าเราอยู่ข้างบนซอยเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยทำงานข้างนอก
อ่า
ผิดกฎหมายเนี่ยแหละสายดำเนี่ยแหละแต่เราเนี่ยทำงานข้างนอกเหมือนกันแต่เป็นชุดปฏิบัติงานเวลาที่พวกเพื่อนเบื้องนอกเนี่ยมีปัญหาอะไรเนี่ย
ใช่
คือเรียกใช้บริการเราได้แบบนี้ใช่ไหมที่ผมเข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราคิดค่าบริการยังไง
มันแล้วแต่เคสง่ายเคสยากหนักไม่หนัก
ถ้าแบบบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆ
บาดเจ็บก็ ไม่เท่าไหร่ไม่กี่หมื่นแต่เคสหนักๆก็50,000อัพขึ้น
50,000 50,000นี่ทำอะไรมั่ง
ไปชุดหนึ่งสวยๆสั่งสอน
มีเลือดตกยางออกไหม
ไม่มีไม่ได้ขู่ยิงขู่ทำตรงนี้ประมาณนี้
อ๋อ เราก็ทำหารายได้แบบนี้ใช่ไหมพวกข้างนอกก็ได้ตังค์ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมสมัยนั้นนะ
รายได้แบบนี้ ใช่ครับ อยู่อย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอยู่ได้มาสักพักถึงเวลาเอปักดำลง
เพื่อนเราลง
เพื่อนเราลงไปแดน3ก็ไม่พูดอะไรมากเราไม่คิดว่ามันจะแก้ให้เราคิดว่าเพื่อนจะไปแก้ให้เราลงไปปุ๊บได้อยู่ไปสักพักเราลงไปเยี่ยมญาติรู้แล้วแหละว่าตีนแดน3แต่ว่าไม่มีเราติดต่อไม่ได้เพราะทางเขาไม่มี
กับ เอปากดำ ทางเรามีทางเขาไม่มีเราก็เลยติดต่อไม่ได้แต่รู้และข่าวมาว่า
ทางเราไม่มี รู้ข่าวจากปากกับปากจากพวก
แดนสามมีเหตุการณ์ตีกันเกิดขึ้นหลังจากที่เอปากดำลงไปเนี่ยนะ
ใช่ แล้ววันนั้นวันเยี่ยมญาติเราลงไปเยี่ยมญาติเสร็จปุ๊บเราก็เดินเข้ามามีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่ง50 กว่าคนธรรมดามันต้องเดินท่านี้ผมก็เดินไปวนผ่านอ้าวเพื่อนเอนี่ว่ะโดนอะไรเนี่ยเอบอกว่าก็เรื่องมึงแหละ <laughs> จูจัดการให้เราตีออกมา
อ
อีกื 50อีกชุดหนึ่งออกมาคราวนี้ออกมา50เลย
ม อืม
ผมออกมาแค่2คนเอลงไปปุ๊บเอรวมแก้คืนเพราะว่าวันที่ผมโดนอ่ะมีบ้านอื่นมาด้วย
อืม
มันรวมเขารวมกันมันเขารวมหลายบ้านเนี่ยบ้านมีนบุรีก็ขึ้นแดน2ฝั่งธนก็คราวนี้
ครับ ครับ
แต่ทั้งที่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าเรื่องอ่ะเด็กพวกนี้อยู่กับเรามา
อ๋อ
มันเป็นบุรีอยู่กับผมมาหมดแล้วผมไม่เคยมีไปอะไรกับพวกนี้เหมือนบ้านเดียวผมแต่แค่คนคนเดียว
คนคนเดียวที่ปรับจูนที่เปลี่ยนความคิดพวกเด็กพวกนี้หมดเลย
ไม่ว่า ไม่ว่าอะไรเขาแล้วไม่โทษเด็ก
ครับ
แต่ว่าทางเพื่อนเราเจ็บ
เพื่อนไม่ยอม
เพื่อนไม่ยอม
ก็เลยซวยไปเลยเด็กคนนั้นใช่ไหม
เลย แต่ว่าเป็นเฉพาะบางคนเป็นรายบุคคลดีกว่าที่ว่ามีส่วนร่วมด้วยมากกว่าเด็กมันก็ต้องเข้ามาร่วมด้วยแถวบ้านถูกไหมเราแถวบ้านเราต้องเอาแถวบ้านเรา
อืม เราก็ต้องเอาด้วยอืม
ถูกไหม มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ขึ้นซอยผมก็ลงซอย
เอขึ้นเราลง
ผมอยู่ซอยเสร็จแล้วใช่ไหมอยู่พวกหนูพวกตุ้นพวกเนี้ยลงซอยลงไปแดนหนึ่งไปเจอพวกบอยเบนเดย์พวกเนี้ย
อืม
แถวบ้านผมก็ต้อนรับก็ดูแลก็ย้ายมาสี่
อืม
แล้วกลับมาสี่ข้ามเลยนะสามไม่เข้าแล้วเพราะตีนออกมาไอ้พี่เรื่องออกมาเขาไม่ให้เข้าเลย
อ่าฮะ ครับ ไม่ได้แล้วตั้มเม้งมานี่ไม่ให้เข้าเลยผ่านเลื่อนผ่านไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว ผ่านไปเลย แล้วก็ข้ามไปแดนสี่
อืม
ไปอยู่แดนสี่คุกใหญ่เขาจะเอาคนเก่า
อื
ที่ลาดยาว
มเออผมได้ข่าวมาว่าเนี่ยที่ลาดยาวจะเป็นระบบที่ว่าคุกเอาคนเก่า
ใช่ครับ
ซึ่งหมายถึงคือคนที่อยู่เก่าอยู่นาน
มา อยู่นานแล้ว
จะได้เปรียบกับคนที่เพิ่งมาใหม่
ใช่จะแรงมาจากไหนก็แล้วแต่จะอะไรมาเรียบร้อยหมด
ๆอืม รวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็จะเลือกเอาที่เอาคนเก่าถ้าคุณมาย้ายมาใหม่แล้วมีเรื่องมีราวเลยคุณยังไงคุณก็ผิด
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
เขาจะไม่มองต้นสายปลายเหตุเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันเป็นแบบนี้
อืมครับ
ผมอยู่แดนสี่เจ๊ก็ฝากคนมาบอกว่าเย็บสนับขึ้นไปให้หน่อยบ้านก็ส่งขึ้นไปให้สนับแข้งใส่ตัวนี้นะเขาโดนใส่ตัวหมดเลย50คนทั้งชุดเลย
อืม ครับ อืม ครบทุกคนเลยมีทุกเส้น
โอ้โห โดนหมดเลย
ครับ
แล้วเย็บสนับคอยส่งเสียก็ส่งอะไรขึ้นไปให้ไปกินบนซอยกันแดน5อยู่บนซอยแล้วไปแดน6
แล้วก็ถูกจับย้ายไปที่แดนหก
แดน6ก่อนลงไปปุ๊บไปเจอเพื่อน
ตอนนั้นแดนหกเป็นแดนอะไร
เป็นแดนแรกรับ
แดนแรกรับ
ก็จะมีพวกต่างชาติอยู่ด้วยอะไรพวกนี้อยู่
อืมมีต่างชาติด้วย
มีพวกคนแก่เขาทำงานอะอยู่กัน
ครับอ้าวแล้วเราเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันให้เราเข้าไปเที่ยวมั้งกะดีใจเว้ยไปแดน6เว้ยเราลงไปแล้วไปเจอเพื่อนเขาไม่อยากนี่แล้วดิไม่อยากย้ายแล้วดิอยากปักหลักอยู่เลยเพื่อนก็เดินเรื่องให้ตอนแรกธรรมดาจะขังซอย
อืมมันต้องขังซอยอย่างเดียวพอขังครบแล้วก็เวียนแดนถูกไหมฮะ
ใช่ถูกครับ
แต่พอเจอเพื่อนปุ๊บเดินเรื่องให้เลย
ขอให้ลง
อืมไม่มาใช้ชีวิตปกติอ่ะแบบคนทั่วไปได้เลย
ครับผม
ในแดนหก
ใช่
ครับ
ลงเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็อยู่กันไปเจอแม็กตัวลิงยิงชันเนี่ยแหละแล้วก็เขาดึงเราดูแลเราก็ดีใจอ่ะเจอนานๆเจอเราลงไปอยู่ได้ไม่นานเราก็อยู่ในห้องเราใช้เครื่องอะไรพวกนี้ใช้ของด้วยเราก็พัมเผื่ออ่ะแต่แจกจ่ายไปให้เพื่อนๆมีวันหนึ่งเรานั่งตัดกล่องเป็นกล่องมาม่าแล้วหัวนอนเราเป็นกำแพงเรานั่งตัดกล่องมาม่าเนี่ยติดเอากาวติดกับกำแพงติดกับกำแพงปุ๊บเพื่อว่าจะไว้เป็นชั้นวางของวางนู่นวางนี่วางนั่น
ครับ อ๋อคือประดิษฐ์ modify เอาง่ายๆคือดีดอะเอาง่ายๆใช่ไหมเอากล่องมาม่าเอามาเป็นประยุกต์เป็นชั้นวางของ
ประดิษฐ์มาเนี่ย ใช่ ชั้นวางของอะไรพวกนี้
อืม
แล้วนั่งตัดอยู่แล้วขึ้นห้องกันหมดกำลังขึ้นห้องมาอยู่ในห้องมีต่างชาติเลย
อืม ครับ อ๋อเพราะแดนนี้มีต่างชาติอยู่แล้ว
มีต่างชาติอยู่แล้ว
ก็ตามห้องมันต้องมีต่างชาตินอนอยู่ด้วยอยู่แล้ว
มีอยู่ด้วยเรียบร้อยเลยมาคว้าคัตเตอร์ผมเนี่ยผมนึกว่าปาดผม
เออ
ที่ไหนได้กรีดตัวเอง
โอ้โห
กระชากเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้โหเลือด
แผลใหญ่เลย
พุ่งเลย
อืม
คราวนี้ทุกคนก็ในห้องอ่ะมันปิดแล้วใช่ไหมปิดขังไปอยู่อีกมุมเลยวัวมันอยู่ตรงมุมนึง
อืม อ่า คือตกใจกันหมดเลยคนทั้งห้องมาอยู่ในมุมห้อง
ตกใจหมดเลย ไปอยู่ในมุมห้อง
มุมเดียวกันหมดเลย
ผมก็ยืนอยู่คนเดียวต่อหน้าไอ้ฝรั่งเนี่ย
อืม ถ้ากับเราเผชิญหน้ากับฝรั่งแล้ว
เผชิญหน้าแล้วเราไม่
เอาละ
เพื่อจะเอาคัตเตอร์คืน
อ๋อคือไม่ต้องการอะไรนะ
ไม่ต้องการเอาคัตเตอร์
เอาคัตเตอร์คืนมาเพราะว่าชั้นกูยังไม่เสร็จ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออ
แต่ยังไม่เสร็จ
เออคือมันกูไม่ได้ตกใจอะไรเลยอะที่มึงเป็นอย่างเงี้ย
ไปกี่ตัวมึงเรื่องมึงเอาคัตเตอร์กูคืนมา
เออเออเออ เออแล้วเราก็บอกมันอย่างงี้เออ
จริงๆ บอกเอาคัตเตอร์คืนมา
พูดยังไงพูดกับฝรั่งตอนไหนนะ
you คัตเตอร์คืนอะไร
เออเออ
no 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 บอกเราบอกไม่ต้องไปทำงั้นหยุด
เออ
stop stop หยุด
เออ
เราก็บอกหลังไม่ไปฟังกรีดใหญ่เลยคราวนี้
กี่ดิก
คอมมานโดคอมมานโด
ฮึ
แล้วคนหักปากอ่ะโอ้โหเราก็หัวเสียอับคอมมานโดมาเรียบร้อยแล้วทั้งเครื่องทั้งของอยู่หัวนอนเต็มเลย
เออ เอาละ โอ้โหงามไส้แล้วทีนี้
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
มึงจะกรีดไม่ว่าหรอก
มึงเรียกคอมมานโดด้วยโอ้
มึงเรียกคอมมานโดนี่ดิโอ้โห
โหหนักเข้าไปใหญ่เลย
โอ้โหโอ้โห
แล้วเอาแล้วทำไงดีวะ
อืม
คิดจะคัตเตอร์ก็ไม่คืนกู
อืม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเก็บของเก็บก่อน
อืมเก็บก่อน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 เดี๋ยวค่อยเคลียร์
ก่อน ก็เก็บไว้เอาไปเข้าไปเซฟเก็บเซฟเรียบร้อย
อ่า อืม
ไว้เรียบร้อยออกมาเชิญหน้ามันใหม่คัตเตอร์มานี่ไม่มีใครกล้าเข้านะแล้วมีอยู่สองคนว่ามันคอยแต่คือว่าคุมเลยอะ
อืมอ๋อเตรียมผ้าไว้
คอยคุมเลย
รอที่จะคุม
แต่คุมคือว่าล็อกเอาให้อยู่เลยเขาก็ตีวงไปข้างหลังกันยืนเผชิญหน้าผมก็ไม่กลัวหรอกว่าที่มันจะมาฟันผมไม่กลัวหรอกคัตเตอร์มาว่าเหมือนเราช่วยพี่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่มาเดือดร้อนแน่นอนเตอร์มาจากใครมาได้ไงอะไรยังไง
อ่า อ่า
ไม่ให้คอมมานโดคอมมานโดเรียกอยู่นั่นจนพี่ขึ้น
มาจริงๆ
พี่มาเปิดขังจริงๆเจ้าหน้าที่มาก่อน
เออแต่ไม่ใช่คอมมานโดเจ้าหน้าที่มาก่อน อืม
ผู้ช่วยเหลือก็เปิดขังเอามันออกเลยมันก็มอบนะยื่นคัตเตอร์ให้เจ้าหน้าที่นะไม่ยอมให้ผม
อืม เออ
จะเอาคัตเตอร์
เออเจ้าที่มาเอาให้เจ้าที่เออ
แต่ผมเลยบอกว่าไอ้ผู้ช่วยเหลือเอาคัตเตอร์ให้กูด้วยของกู
<laughs>
ดูเขาบอกยังไม่ให้เดี๋ยวค่อยเอาฝรั่งก็เดินต่างชาติเดินออกไปไม่พอวิ่งไปคุ้มกลางจ้ะตอนแรกจะไปทำแผลอะไรเงี้ยคุ้มกลางไปนอกแดนเอาวิ่งประตูเอาหัวมงกระจกแตกอีกที่คุ้มกลางคิดดูดิ
อืม โอ้โห
โอ้โหเราก็
ฝรั่งคนเดียวกันนะอืม
ไอคนที่กรีดนี่แหละ
เออ
เลือดโซกแล้วอะ
เออ
ยังเอาหัวมงกระจกข้างนอกอีกเราก็คิดในใจว่าแน่นอนเดี๋ยวมาแน่นอนเดี๋ยวจู่แน่นอน
อืม
จู่มาบรรลัยพะโล้เจอเรียบร้อยเลยปิดขังปุ๊บเราก็ยังไม่ออกมา
อืม
เราก็รอดูสถานการณ์กันประมาณไป ดึกๆหน่อยค่อยงัดออกมา
ค่อยงัดมา
ค่อยงัดออกมาใช้
สรุปฝรั่งคนนั้นเป็นอะไร
หลุด
โอ้โห เราก็นึกว่าใครไปบีบเขาหรือเครียดหรืออะไร
เชื่อไหมเขาบอกว่าเขาคิดว่าผมอะ
คือเล่นจนหลุดโอ้โห
แล้วคิดว่าผมอะเป็นซามูไรจะไปมาเก็บเขามาแทงเขา
ยังไง อ๋อจินตนาการไปแบบนั้นแล้วความที่หลุดนะ
เพราะทั้งที่ว่าผมขึ้นห้องไปแต่ละวันเนี่ยของผมกิจวัตรประจำวันก็คือว่าผมไม่ยุ่งวุ่นวายใครอยู่แล้วขึ้นห้องปุ๊บผมไม่อยู่ของมุมที่นอนผม
เออ เออแต่ก็ประดิษฐ์ชั้นอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ประดิษฐ์ชั้นอยู่นั้นแหละ
อืม
ทำธุระอยู่นั้นนะหันหน้าเข้ากำแพงเลย
เออ อืม
ข้างหลังนี่คือว่าเขานอนเรียงกันเลยที่นอนใช้ที่นอนมันอยู่แล้วแต่จะไม่ผมก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครครับ
ครับ นะก็คือโลกส่วนตัวของเราอ่ะเอาง่าย
เป็นโลกส่วนตัวของเรา
มือไม้ก็คือก็อยากจะขยับไปจะสะกิดมันก็ไม่ได้
ขยับไม่ได้ เราก็ท่องนะโมท่องนะโมท่องนะโมสามจบอธิษฐานท่องในใจถ้าไม่ไปอ่ะกูจะเผาพริกเผาเกลือสับแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดอย่างเงี้ย
อือหือแล้วเป็นไง
อยู่สักพักก็ดีขึ้น
คือลักษณะคือเราโดนอำ
แล้วเราไม่รู้ว่าห้องนั้นมันเป็นคนผูกคอตายเราแล้วเราย้ายไปเนี่ยเราไม่รู้อะไรเลย
อืม ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ